ทุเรียนให้ดูนะ ว่าทุเรียนในหนึ่งกล่องเนี่ยประมาณ800 บาทก็แล้วกันที่แม่โชคบอกนั่นแหละ800หรือ700เพราะว่าอย่าตีเป็น900เพราะมันไม่เต็มเท่าไหร่นะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ8กว่า900นะ800-900ในกล่องนี้นะ ราคา บ้านเรานะ แต่ไม่ได้กินบ่อยหรอกอันนี้สวยเนี่ย ลูก มันมีอยู่กี่กล่องนี่แหละแม่โชคเห็นอันยุงอันชิ้นนี้มันใหญ่ก็เลยว่าจะซื้อมากินหน่อยเดือน9นะคะกินทุเรียนแต่ถ้าทางมันจะดีเนี่ย เอาปากกว้างๆจับไปแน่นๆจะเอาทางไหนดี กินข้าวกับข้าวเหนียวไป3 ปั้นแล้วเมื่อกี้เรื่องจริงนะ เพราะว่ากินกับตับทอดแล้วเพราะว่าจะแกงหน่อไม้ก็เลยว่าจะมาชิมทุเรียนให้ดูก่อนทุเรียนมันก็กำลังพอดีกินแต่แม่โชคเอามาหลายวันแล้วไงพอดีกินนะเนี่ย ถ้าเรามาวันนั้นพอดีเหิมแต่วันนี้โอ้ดูอ่ะ โอ้ย พี่น้อง แซ่บแน่นอนรู้เลย หวานสำหรับแม่โชคชอบพอดี มันหวาน ถ้ามันห่ำๆมันจะไม่ค่อยหวานนี่ขนาดนี้แม่โชคชอบไม่ได้นิ่มมาก ไม่ได้หวานมาก อะไรแบบนั้นนะโอ้ย พี่น้องก็อยากกินทั้งนี้เบิ้ง <laughs> เอาเยอะ โอ้ย แซ่บแซ่บ ใจอึดใจยากมันไม่ค่อยได้มีกินแล้วมันก็แพง ถ้าไม่เจอก็ ขึ้นรถมากินก็ถึงเลยนะ เอาไว้หลังรถก็ได้ค่ะ โอ้ย ข้างนอก ไม่เอาออกมาข้างนอกเลย มันไม่เหมาะ กลิ่นเขา ไปได้ สดามัน กินได้หมดแล้ว อร่อย ชิมให้ดูแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ อีกชิ้นหนึ่งยอมจังเลยก่อนหลังอาหารได้ไหม <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะ